เดี๋ยวผมมีสไลด์ประกอบสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเปิดสไลด์นิดนึง เพื่อให้เราสามารถเห็นหน้าค่าตากันนะครับ ผมขออนุญาตอาจารย์ทุกท่านเปิดกล้องได้ไหมครับ ช่วยเปิดกล้องให้ผมหน่อย แต่ยัง mute ไมค์อยู่นะครับ อาจารย์ครับ อย่างนี้นะครับ ผมแนะนำนิดนึง เวลาอาจารย์เข้าไปสอนนะครับ คือตอนนี้อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เป็นอาจารย์ในฝั่งของของวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะชำนาญในการที่จะใช้ใช้ห้องและก็ใช้อุปกรณ์ในการบรรยายเสริมผ่านระบบของ Yealink Meeting แล้วนะครับ และมีอาจารย์ของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์บางท่านที่มาสอน กับ กับหลักสูตร วิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็อาจารย์ปริญญาโทบางท่านนะครับ ก็ได้เริ่มบรรยายในระบบใหม่นี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมีอาจารย์ อาจารย์บางท่านที่ยังยังไม่ได้เคยใช้ระบบนะครับ ทีนี้เพื่อความเป็นมืออาชีพในการใช้ระบบนะครับ เราจะ เราจะ train กันอีกรอบอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้อาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์ใช้งานเนี่ยนะครับ อาจารย์จะถูก assign เป็น host หรือเป็นผู้ที่ดูแลห้องนะครับ อาจารย์จะไม่ต้องเรียกน้องๆเจ้าที่มาช่วยว่าช่วยเปิดตรงนั้นหน่อยช่วยเปิดตรงนี้หน่อยนะครับ แชร์หน้าจอทำยังไงจะให้นักศึกษาคนนี้นะครับ ขึ้นมา present งาน หรือจะให้นักศึกษาคนนี้นะครับ เปิดกล้องแล้วก็ ให้เขาขึ้นมาพูดหน้าอาจารย์เห็นบนหน้าจอผมใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ อย่างพี่แท็บเนี่ยพี่แท็บสอนบ่อยพี่แท็บน่าจะโอเคแล้วแหละพี่แท็บน่าจะเชี่ยวชาญนะครับ หลักๆหน้าจอของ Yealink นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็น เมนูที่ใช้ในการที่จะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมผมมาให้ทุกท่านรู้จักศัพท์สักสองสามคำที่เราจะใช้เรียก ในระบบนะครับ มันจะมีศัพท์ที่อาจารย์จะต้องรู้อยู่เป็นศัพท์พื้นฐานอยู่สามคำนะครับ นั่นก็คือ organizer หรือผู้ที่ดูแลและควบคุมห้องห้องเรียนนะครับ คนนี้จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์สูงสุดในการที่จะ ควบคุมห้องเรียน สามารถที่จะ ปิดไมค์เปิดไมค์ใครก็ได้ เปิดกล้องใครก็ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ คนที่สองก็คือ host นะครับ host ก็คือผู้ควบคุมกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งหลักๆก็คืออาจารย์ผู้สอนนั่นเองนะครับ สิทธิ์ของอาจารย์ผู้สอนหรือ host นะครับ จะสามารถ ทำการปิดไมค์ ใครๆก็ได้ เปิดไมค์ใครก็ได้นะครับ บังคับให้คนไหนเปิดกล้องก็ได้นะครับ จะดึงให้ใครขึ้นมา present หน้าห้องเหมือนที่เราให้นักศึกษาออกมารายงานหน้าชั้นเรียนเนี่ยทำได้นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของ host นะครับ แต่ host คนนี้จะดูแลเฉพาะห้องเรียนของตัวเองเท่านั้น จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ควบคุมห้องของคนอื่นนะครับ ซึ่งจะต่างจาก Organizer ซึ่ง Organizer เนี่ยจะดูได้ทุกห้องนะครับภายใน Enterprise นั้นๆนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบ host หรือสิบห้องนะครับ Organizer สามารถที่จะเข้าดูได้ทุกห้องเลยนะครับแต่ host หรือผู้ที่ควบคุมการเรียนก็จะอยู่เฉพาะในห้องเรียนของตัวเองนะครับควบคุมนักเรียนในห้องให้ห้องตัวเองนะครับ ให้อยู่ในความสงบนะครับปิดไมค์เปิดไมค์ให้เปิด แชร์หน้าจอนี้เป็นต้นนะครับ ทีเนี้ย ทุกครั้งที่มีการเริ่มบรรยายนะครับอาจารย์ก็จะล็อกอินเข้าผ่านระบบ Xstudi ซึ่งอาจารย์ศิโรรัตน์ได้บรรยายให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเสร็จแล้วก็จะเจอลิงก์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็คลิกลิงก์เข้ามานะครับแล้วอาจารย์ก็เข้าระบบมาเหมือนกับที่อาจารย์เข้ามาฟัง บรรยายในวันนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะเปียบเลยนะครับ กลุ่มที่สามคือ attendee หรือ นิสิตนักศึกษาที่เข้ามาเรียนหรือผู้เข้าร่วมประชุมนั่นเองนะครับหลักๆก็จะมี กลุ่มผู้ใช้งานอยู่สามกลุ่มนะครับซึ่งสามกลุ่มนี้ก็จะ มีความ ชัดเจนในการที่จะเข้าไปถึงข้อมูลหรือการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของระบบที่ต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่น attendee หรือผู้เข้าเรียนก็สามารถที่จะ พูดคุยโต้ตอบกับอาจารย์ได้นะครับทีนี้ เบื้องต้นค่าพื้นฐานที่ทาง organizer ตั้งให้ทุกห้องเนี่ยนะครับ เราจะตั้งให้ผู้ที่เข้ามาเรียนหรือ attendee เนี่ยนะครับจะถูกปิดไมค์ในครั้งแรกที่เข้ามาเรียนนั่นหมายความว่า เมื่อมีการเปิดห้องเรียนสมมุติว่าวิชาของอาจารย์เริ่ม แปดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงสิบนะครับ เมื่อถึงเวลาปั๊บนะครับ นักศึกษานิสิตเข้ามาในห้องเรียนทุกคนจะถูกปิดไมค์อัตโนมัติเมื่อเข้ามาสู่ชั้นเรียนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะตั้งกฎต่อไปอีกว่า นักศึกษาจะยังไม่สามารถกดไมค์นะครับเพื่อพูดโต้ตอบกับอาจารย์ได้นะครับ คนไหนจะพูดกับอาจารย์เนี่ยต้องขออนุญาตในการใช้ไมค์ก่อนนะครับนั่นก็คือ นักศึกษาเขาจะกดปุ่มยกมือนะครับแล้วหน้าจอฝั่งของ host เนี่ยจะขึ้นเป็น message เตือนขึ้นมาว่ามีคนขอขอใช้ไมค์หรือมีคนขอพูดนะครับ สิทธิ์ในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตขึ้นอยู่กับ host หรือผู้ผู้ควบคุมก็คือตัวอาจารย์นั่นเองว่านักศึกษาพูดหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับเกณฑ์ตรงนี้เราก็แบ่งออกเป็นสอง สองเกณฑ์ตามที่เราเคย เคยใช้กันมา สองสาม อาทิตย์นะครับตั้งแต่เปิดเปิดใช้ Yealink มาเนี่ยนะฮะ คือเรายังไม่ใช้วิธียกมือนะครับเราใช้วิธีเปิดฟรีก่อนหมายความว่าครั้งแรกที่ นักศึกษาเข้ามาในห้องเรียนเนี่ยนะครับจะถูกมิวไมค์จะถูกปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับ แต่นักศึกษาสามารถกดไมค์พูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากอาจารย์ผู้สอน นะครับปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะ นักศึกษาพูดแทรกอาจารย์ขึ้นมาเลย อาจารย์กำลังสอนอยู่นะครับ นักศึกษากดไมค์พูดปั๊บกินข้าวหรือยัง นะครับหรือพูดคุยกันในห้องเรียนทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ย มันมันไม่มีความเรียบร้อย แต่วิธีแก้ของอาจารย์ก็คือ อาจารย์ผู้สอนจะมีคำสั่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง คำสั่งนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งเฉพาะ host เท่านั้นที่มีนะครับ นั่นก็คือคำสั่งคำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาจารย์ดูนิดหนึ่งนะฮะ อาจารย์หลายๆท่านน่าจะเคยใช้นะครับ คือคำสั่งนี้นะครับ อาจารย์เห็นตรงที่ผมชี้เมาส์ไหมครับ อาจารย์เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะ unmute all หรือ mute all ก็ได้คำว่า mute all หมายถึง ผมจะปิดไมค์ของทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนนี้นะครับ ไม่เห็นหรอ เฮ้ยผมแชร์อยู่นะ อ่ะแชร์ไปแล้ว ขึ้นยังครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นละเอาใหม่
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมเอาใหม่นะครับ อาจารย์เห็นตรงนี้ไหมเห็นเห็นเนาะที่ผมเอาเมาส์ชี้นะครับ อ่าพอเรากด mute all
เห็นแล้วค่ะ
ว่าเราจะปิดไมค์ทุกคนในห้องนี้ ยกเว้นคน ยกเว้นคนที่เป็น host นะครับ พอกดตกลงเนี่ยทุกคนในห้องนี้จะถูกปิดไมค์หมดเลยนะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราแบ่งเราแบ่งตัวของ user ที่เข้ามาในในห้องเนี่ยเป็นสามกลุ่มนะครับ ก็คือ host นะครับ อาจารย์จะเห็นได้ว่า ระบบจะทำการสรุปให้เลยว่าวันนี้นะครับ มีนักศึกษาที่เข้ามาฟังอาจารย์กี่คนนะครับดูตรงนี้ครับ ดูตรงคำว่า attendee และวงเล็บ สี่สิบหก นั่นแสดงว่าตอนนี้ มีนักเรียนอยู่ในห้องเรียนนี้ สี่สิบหก คน นะครับ อันนั้นกดกลางออกมาดูว่ามีใครบ้างนะครับ นะครับ เอาละนะครับ หน้าจอนี้นะครับ เวลาอาจารย์ต้องการแชร์เอกสารนะครับ อาจารย์ไม่ต้องไปเรียกน้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ อาจารย์สามารถที่จะแชร์เอกสารได้เลยโดยกดที่ปุ่มแชร์นะครับ ทุกครั้งเราจะตั้งที่ ตั้งค่านะครับ ให้เฉพาะ host เท่านั้นที่สามารถที่จะแชร์เอกสารได้นะครับ วิธีการแชร์นะครับ อาจารย์ก็ กดปุ่มนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ให้อาจารย์แชร์ได้หลายอย่างนะครับ ตอนนี้ผม share screen ให้อาจารย์เห็นคือสกรีนที่หนึ่งนะครับ พอผมต้องการ share screen ที่สอง คือแชร์ตัวนี้นะฮะ อ่า อาจารย์ก็จะกลับมาเห็นสกรีนนี้อีกทีหนึ่งหรือในกรณีที่อาจารย์มีวิดีโอนะครับมีคลิปวิดีโอที่ต้องการแชร์ให้กับนักเรียนหรือนักศึกษาดูนะครับ วิธี วิธีแชร์ก็ไปที่แชร์นะครับผมขออนุญาตเอาคู่มือให้อาจารย์ดูดีกว่า อาจารย์มีคู่มือเนาะ อาจารย์หลายท่านมีคู่มือแล้วใช่ไหมครับ ฮัลโหล อาจารย์คุยกับผมหน่อยก็ได้นะครับผมเหมือนกับอยู่คนเดียว อาอาจารย์มีคู่มือแล้วนะครับก็ ปฏิบัติตามคู่มือเลย นะครับ อ่ะผมมาต่อนะครับ เมื่อกี้เราถึงแชร์ใช่ไหมครับ มิวใหม่ทีนี้อ่าสมมุติว่าอาจารย์ต้องการที่จะ ให้ นักศึกษาคนใดคนหนึ่งนะครับออกมารายงานหน้าชั้นเรียน นะครับ อาจารย์เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมฮะ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปกล้องแล้วก็มีเครื่องหมายทะแยงแล้วกล้องเป็นสีแดงนั่นแสดงว่าเขาปิดกล้องอยู่นะครับ และรูปไมโครโฟนนะครับถ้าเอาเมาส์ไปชี้ใกล้ๆเนี่ยนะครับระบบมันจะฟ้องว่า นักศึกษาคนนี้ปิดไมโครโฟนอยู่นะครับ วิธีทำถ้าจะอยากให้เขาเปิดทั้งสองอย่างนะครับอาจารย์ก็ติ๊กไปที่ตัวของเขานะครับ แล้วก็บังคับให้เขาเปิดทั้งสองอย่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ปลายทางหรือนักศึกษาต้อง ต้องอนุญาตนะครับให้อาจารย์คือคือตัวเขาต้องกดอนุญาตก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะให้นักศึกษา คนนี้นะครับเปิดไมค์นะครับ อ่าผมจะให้อ่า ให้ใครดีเป็นตัวอย่างสักคนคนหนึ่ง โอ้โห อ่าอย่างเช่นผมจะให้จะให้ภูวนัยนะครับ อยู่หน้าชั้นเรียน อาจารย์ครับถ้าอาจารย์อยู่ในห้องเดียวกันนะครับแล้วอาจารย์เปิดออนไลน์พร้อมกันอาจารย์ต้องปิดไมค์สักคนหนึ่งนะครับไม่งั้นเสียงอาจารย์จะวนมาที่ผมนะครับ โอเคนะนะครับ อาจารย์ครับตัวระบบเองเนี่ยนะครับจะทำการ detect คนที่กำลังพูดอยู่ ขึ้นมาแสดงหน้าจอของอาจารย์นะครับ ในฝั่งของอาจารย์สามารถที่จะเลือก layout ในการแสดงผลนะครับ ให้เป็นกริดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ครับที่อาจารย์เห็นอยู่บนหน้าจอเห็นไหมครับจะเห็นเห็นว่าผมเลือกการแสดง layout แบบเป็นกริดหมายความว่าผมเห็นทุกคนอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ อันนี้เราพูดพูดถึงเราเราเป็นคน control หรือเป็น host ของห้องนะครับแต่ ปลายทางนะครับ นิสิตจะมีคำสั่งอีกอีกอย่างซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งผมจะไม่พูดถึงนะครับจะพูดถึงเฉพาะกรณีที่เราเป็นเป็น host เท่านั้นเองนะครับอาจารย์สามารถที่จะเลือก layout ได้นะครับเวลาอาจารย์เข้ามาถึงห้องเรียนนะครับ ถ้าอาจารย์เลือก layout อันบนนะครับที่เขียนว่า speaker นะครับเมื่อคลิกปั๊บเนี่ยนะครับ ระบบมันจะทำการ default เลือกเอาคนที่กำลังพูดอยู่เนี่ยขึ้นมาแสดงผลให้เราเห็นนะครับ อย่างตอนนี้ที่อาจารย์เห็นอยู่บนหน้าจอผมเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอาจารย์อาจารย์คณะพยาบาลนะครับอยู่บนหน้าจอเพราะเพราะอาจารย์กำลังกำลังพูดอยู่นะครับแล้วก็ระบบมันมัน track หรือมัน มันเจอว่ามีคนกำลังพูดอยู่มันก็จะดึงภาพออกมาให้เราเห็นนะครับ หรือถ้าอาจารย์ต้องการเปลี่ยน layout ใหม่เป็นแบบแกลเลอรี่หมายความว่า เราจะเห็นทั้งหมดทุกคนในห้องนี้นะครับขึ้นเป็นเป็นแผงเลยนะครับก็จะเห็นดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์สอนแล้วอาจารย์ อาจารย์ต้องการที่จะให้นักศึกษาเปิดกล้องทั้งหมดแล้วอยากดูหน้าดูตาทั้งหมดอาจารย์ก็ใช้วิธีเลือก layout เป็นแบบ แกลเลอรี่นะครับทีนี้ ทุกท่านในห้องลองลองเปิดลองเปิดกล้องดูสิครับเราจะเห็นภาพที่สวยงามอาจารย์ลองเปิดกล้องดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จะเห็นแต่ละแต่ละท่านก็จะเห็นหน้าเห็นตากัน การสื่อสารก็จะ ครบลูปแล้วนะครับเป็น two way เป็น interactive นักศึกษาเห็นอาจารย์อาจารย์เห็นนักศึกษานะครับซึ่งเราออกระเบียบไปแล้วนะครับท่านอธิการก็ให้ออกเป็น policy ว่าในการเรียนเนี่ยนักศึกษาต้องเปิดกล้องแต่ปิดไมค์ไว้นะครับหลักจิตวิทยาในการเรียนออนไลน์แบบนี้ถ้า ถ้านักศึกษาปิดกล้องอาจารย์รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น หลังกล้องอาจารย์ไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำอะไร เขาอาจจะไปนั่งสับประงกหลับอยู่นะครับกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือปิดกล้องเดินออกไปข้างนอกไม่ได้ตั้งใจเรียน เพราะฉะนั้น ในทางจิตวิทยาเนี่ยเราจึงต้องบังคับให้ นักศึกษาเปิดกล้องไว้ตลอด อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขาอ่ะยังยังฟังเราอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในคู่มือของนักศึกษาเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อปฏิบัติว่านักศึกษาต้องเปิดกล้องนะครับตลอดเวลาที่ ที่เรียนและอาจารย์ผู้สอนก็ต้องเปิดกล้องตลอดเวลาที่สอนนะครับ อันนี้หลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับทีนี้ผมจะให้อาจารย์ดู layout แบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบ พี ไอ พี นะครับหมายความว่าระบบจะดึงมาเฉพาะคนที่กำลังพูดอยู่ นะครับให้ขึ้นแสดงบนหน้าจอ นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว layout มีอยู่สามแบบนะครับ layout จบไปแล้วนะครับการแชร์หน้าจออาจารย์ทำได้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ การ การ test เสียงนะครับเจ้าที่ห้อง control จะทำการทดสอบเสียงอยู่แล้วถ้าในระหว่างเรียนนะครับ นิสิตบอกว่าอาจารย์ครับไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอาจารย์มาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วจะมาเช็คว่าไมโครโฟนของอาจารย์นั้นเปิดเสียงดังอยู่หรือเปล่าครับ เสียงเป็นประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้ประเด็นที่ผมบอกว่าอาจารย์อยากให้นักศึกษาคนนี้ออกมารายงานหน้าห้องแล้วให้เพื่อนเห็นคือปกติระบบมันจะ detect เฉพาะคนที่พูดนะครับเท่านั้นที่เพื่อนเพื่อนจะเห็นได้อย่างตอนนี้ผมจะบังคับให้ นักศึกษาคนนี้นะครับขึ้นมาพูดบนชั้นเรียนวิธีทำนะครับอาจารย์ทำอย่างนี้ครับ อาจารย์มาที่คำสั่งอ่า attendee นะครับแล้วอาจารย์ก็คลี่เขาออกมาให้หมดแล้วจิ้มไปที่นักศึกษาคนนั้นนะครับแล้วอาจารย์เห็นปุ่มสามปุ่มตรงนี้ไหมครับ อ่าอาจารย์กดเข้าไปนะครับแล้วไปที่คำว่า spot spotlight video คลิกเข้าครับ ระบบจะดึงคนนี้ขึ้นมาที่หน้านะครับผมเลือกให้ภูวนัยขึ้นมาข้างหน้าห้องเรียน ตอนนี้ ทางที่ภูวนัยไม่ได้พูดแต่ผมสามารถที่จะดึงเขาขึ้นมาได้โดยการบังคับจอขึ้นมานะครับ วิธีทำนะครับ อีกรอบนึงนะครับไปที่ตัวเขานะครับแล้วไป cancel ผม cancel ปั๊บเขาก็จะหายไปจากหน้าจอเห็นไหมฮะผมต้องการดึงให้อ่ะให้ภูวนัยมารายงานหน่อยสิว่าหัวข้อนี้ อ่ะภูวนัยมาตอบหน่อยสิก็ไปที่ คำว่า more นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า spotlight video ระบบจะดึงขึ้นมาที่หน้าห้องเรียนอ่ะภูวนัยก็ ทุกคนจะเห็นภาพภูวนัยแล้ว แล้วก็ภูวนัยก็รายงานไปทีนี้ภูวนัยจะยังไม่ได้สิทธิ์ในการรายงานเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะตอนนี้สิทธิ์ในการแชร์เอกสารอยู่ที่ผมคนเดียว นะครับวิธีจะให้สิทธิ์เขาก็คือ เรามอบสิทธิ์ให้กับ all member ก็คือคลิกตรงนี้นะครับปั๊บอ่ะทีนี้ภูวนัยสามารถที่จะแชร์เอกสารได้แล้วนะครับปุ่มแชร์เอกสารที่บนหน้าจอของภูวนัยก็จะทำงานขึ้นมา อ่า อุ๋ยลองแชร์อะไรขึ้นมาสิหน้าจอ อย่าไปแชร์อะไรที่มันไม่ดีไม่งามนะเว้ย อ่านะครับเขาก็จะแชร์หน้าจอขึ้นมา ทุกคนก็จะเห็นนะครับ โอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
เราจะ
อ่า สมมุติว่าผมต้องการให้อ่าใครดีนะครับผมจะจิ้มแล้วกันนะครับ ไม่ทราบว่าท่านจะให้ความร่วมมือผมหรือเปล่าเนาะ อ่า ตึ๊ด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  เอาใครดี <laughs> ผมจิ้มก่อนเอาเอาใครเอาเทวราชนะผสเทวราชนะครับ ผมจะให้เทวราชขึ้นมาบนหน้าจอนะฮะตอนนี้ผมก็ดึงขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเทวราชขึ้นมาบนหน้าจอผมแล้วทุกคนก็จะเห็นเพราะผม share screen ผมผม share screen อยู่นะครับ ทีนี้ผมต้องการให้อา อาจารย์เทวราชแชร์เอกสารผมก็มาที่ แชร์นะครับแล้วก็อนุญาตให้ all member share นะครับ ทุกคนก็แชร์ได้นะครับ ทีนี้ครั้งแรกในการทำงานเนี่ยนะครับ ตัวระบบ จะทำการตั้งค่าไว้ให้คนแชร์เนี่ยเฉพาะ host นะครับหมายความว่า อาจารย์คนเดียวเท่านั้นที่จะแชร์เอกสารขึ้นบนหน้าจอนี้ได้นะครับ นะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ กรณีที่อาจารย์ต้องการที่จะให้ทุกคนนะครับสามารถที่จะพูดคุย โต้ตอบกันได้นะครับ ตัว host เองจะมีคำสั่ง ปลดไมค์ทั้งหมดนะครับมาที่ unmute all นะครับแล้วกดตกลง
ตก
เดียวกันเสียง
ที่
ประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าเราอยู่ห้องเดียวกันนะครับซึ่งซึ่งโดยหลักของการเรียนการสอนออนไลน์แล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่คนละห้องอยู่แล้วนะครับอยู่คนละบ้านอยู่คนละจังหวัดอำเภอตำบลก็ว่าไปแต่ในที่นี้เราประชุมเราอาจจะอยู่ติดกันทำให้เสียงมันวนเข้าหากันนะครับ โอเคนะครับ ไอ้ทราบว่าอาจารย์มีคำถามไหมครับ
ช่วง จะมีช่วงถามตอบ
ช่วงถามตอบใช่ไหมครับ
อาจจะเน้นย้ำว่า เดี๋ยวเราจะตัดคลิปแล้วก็
ครับ ในการ อธิบายวันนี้ทั้งทั้งสอง part สาม part จะมีการบันทึกวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดต่อเทปแล้วก็เอาไปแขวนไว้ในระบบนะครับโยนเข้าไปในกลุ่มให้อาจารย์ ได้ดูกันนะครับ
เช้าด้วยนะทำข้อสอบ
รวมรวมถึงคลังข้อสอบเมื่อเช้าด้วยนะครับที่ อาจจะบางท่านอาจจะยังไม่ได้เข้าไปประชุมร่วมกันนะครับ รู้สึกว่าปีใหม่นี้นะครับทั้งเวสเทิร์นและ เอ็น ที ยู เราจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตั้งแต่ต้นปีนะครับบีบหัวใจคนทำงานเยอะมาก นะครับเราเราต้องวิ่งตามให้ทันเทคโนโลยีนะครับ ด้วยสภาวะการปัจจุบันนี้นะครับท่านอธิการก็มีนโยบาย เยอะแยะมากมายซึ่งเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมาห้องนี้ผมก็เพิ่งประชุมกับท่านอธิการเสร็จนะครับ เดี๋ยวในอาทิตย์หน้าก็จะมีอีกสองระบบมาใหม่อีกนะครับ เราก็ต้องมาคุยกันอีกนะครับถึงระบบใหม่ที่จะเข้ามาเกี่ยวกับ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการองค์กรของเราให้ทันสมัยให้รวดเร็วให้ผู้บริหารสามารถที่จะติดตามงานได้อย่าง รวดเร็วนะครับซึ่งก็จะท่านอธิการได้ปักธงไว้แล้วว่าเราจะ implement ระบบนี้ ในวันที่สิบนะครับวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ สิบกุมภาพันธ์นี้เราก็จะมีอีกหนึ่งระบบที่จะใช้งานใหม่นะครับ ตามโครงสร้างการบริหารงานใหม่ของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับ ผมเองก็คงจะ จบนะครับเรื่องของการ brief การใช้งานระบบ การบรรยายสดผ่านระบบเยลลิงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เปิดให้ถามเลยใช่ไหม
ถ้าไม่มีอะไรถามหรือว่ายังนึกไม่ออกนะคะตอนนี้ก็ยินดีนะคะที่จะรับคำถามนะคะในในกลุ่มที่เรา มีสมาชิกร่วมกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สายสังคมหรือว่ากลุ่มการ จัดสอบทางไกลพวกนี้นะคะที่จะมีส่วนงานของสำนักวิชาการไม่ว่าทางท่านอาจารย์ศิโรรัตน์หรือว่าอาจารย์เกียรติก้องเนี่ยอยู่ในแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถโยนคำถามเข้ามาได้นะคะแล้วก็ สำหรับการบรรยายนี้ อาจารย์เขาได้บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะอัดคลิปแล้วก็แขวน แขวนในระบบ ให้นะคะแล้วก็อาจจะส่งเข้าแต่ละกลุ่มด้วยนะคะอย่าลืมว่าวันจันทร์นี้นะคะอาจารย์ทุกท่านเข้าระบบเปิดระบบเข้ามานะคะ user ให้ใส่รหัสบุคลากรแล้วก็ password ก็เป็นรหัสบุคลากรไปก่อนนะคะในครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกับที่เราเคยทำมานะคะในระบบ CyberU เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะทางท่านอาจารย์เจี๊ยบนะคะได้ส่งคู่มือเข้าไปแล้วในแต่ละกลุ่ม เราไปศึกษารายละเอียดคู่มือตามนั้นก่อนนะคะ ก็หวังว่าการให้ข้อมูลในวันนี้นะคะทั้งทั้งจากสองท่านเนี่ยคงจะสร้างความเข้าใจให้กับอาจารย์ทุกๆท่านได้เป็นอย่างดีเราก็มาเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ ยังคงคอนเซปต์ ยืนหนึ่งในเรื่องของเป็นผู้นำของหลักสูตรทางไกลอย่างที่ท่านอธิการบดีของเรานะคะได้ ชูโรงคำนี้ไว้นะคะก็หวังว่าทุกท่านคงจะ จัดการเรียนการสอนกันได้สนุกสนานแล้วคราวนี้เพราะว่าเดิมทีเดียวระบบเก่าเราอ่ะมันจะเป็นแบบ one way ตอนนี้เราก็จะเป็นแบบ two way แล้วนะคะก็ทำให้ห้องเรียนเนี่ยมีสีสันไม่ไม่ไม่จืดชืดนะคะทั้ง happy ด้วยกันทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนนะคะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้าร่วมรับฟังนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกในโอกาส ที่เร็วๆนี้ที่เราจะมีระบบใหม่อีกนะคะโดยสำนักวิชาการก็ต้องรับหน้าที่ในการที่นำเสนอแล้วก็ทำความเข้าใจกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ